ล่าสุดมาปาร์ตี้บ้านเพื่อนสาวมาเข้ามามาเปิด
เฮ็ดจังไดล่ะนี่
สิเปิดไว้สิเปิดเป็นบ่เอา
กินเป็นอยู่เด้อล่ะแต่ว่าของเปิดเป็นบ่ผู้บ้านนี่
แพ้เขาซื้อมาอยู่อ่ะ
เห็นอยู่ เอาลองมึงกันนานเป็นจั่งใด <laughs> มันลงบ่ล่ะเดี๋ยวนี้ อ๋อลงอยู่
คือบ่เอา
จักหามันล่ะ
สิได้กินบ่
ซ่อมไว้ก่อนว้าย
ไม่แตก
แตกแล้ว อุ้ยก็เป็นตาแตกแท้
เฮ็ดจังไดบันจังสิขึ้น
มันก็ต้องขึ้น
นี่ไหมเอานี่
เอออันนั้นโยกขึ้นมัน
เดี๋ยว
ยัง
ฉันว่าบ่สัวตะเกียบทางปึกลงไป
เดี๋ยวมันสิขึ้นอยู่เปล่า
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
อยู่เฮียนฉันบ่มีแนวเปิดฉันก็เกียบทางลงเลยนะคะ เออเลิศ
แล้วก็กำมันนั่นติบัดนี้
แมนกำอันนี้นี่งับอันนี้ลงงับอันนี้ลงเออเดี๋ยวมันจะดึงคืน
จับขวดน้ำเด้อจ้ะ
มันก็จะโป้ง
เดี๋ยว
มันบ่ขึ้นมันแตกไหม
ไม่งัดลงแล้วก็หมุน
ไปหลุนน้ำเพิ่น
เออนั่นมันขึ้นแล้วนั่นเห็นว่า
เขียวน้ำเพิ่น
หมุนหมุนเอาเกลียวมัน
เออ
ง่ายๆเองอุ้ยกระจอกงอกง่อย
เอาขึ้นอีกแล้วก็ดึงโยกขึ้นอีกเอาขั้นโยกมันขึ้น
เออหมุนหมุน
หมายถึงว่าเอาขั้นโยกมันขึ้นอีก
ได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
แย่มันขาดด้วยดู
มันกับรูมันฟีดขึ้นนี่ลุยนี่ล่ะ
กับลูกใหม่เนาะ
โอ้ยจะมากินยากแกเนาะโอ้ย
ขาดซ้ำเห็นบอฉันว่าให้พับต้นนี้ขึ้นเท่งหลักกับคมลงมาอีกมันก็สิดึงขึ้นนะ
เป็นคือจังอันโยกน้ำบาดาลเนี่ย
ให้จังไดล่ะบัดนี้
หมุนออก
เอาหมุนออกหมุนไหม
จะหมุนออกได้ไหม
มันสิดูของข้างล่างทีนี้
จังไดล่ะ ปลาลาแก้มน้องปลาลา
กินเหล้าขาวซะฉันว่า
ปลาลาแก้มน้องปลาลา
เฮารุ่นเฮามันบ่เหมาะสมกับไหว้ดอก มันต้องเหล้าขาวเปิดดังป๊อกโหลด
เราปอกบอก
ร้านเจ้าของเอ๋อนี่ก็ไผ่ไปอ่ะ
ซื้ออันนั้นมาอยู่
สมัยตะกี้
มันเข้า
เอาอยู่คือ
กินยากกับเป็นไหว้แหละพี่น้องอยู่เฮียนเขาบ่เปิดจักเที่ยขอตะเกียบทางลงรถ
กล้ามขึ้นแล้ว
จะไง
ใจเย็น
สรุปแล้วว่ากูเป็นแจ็คคน
ดึงเลยจุ๊บ
มันต้องเอาเข้าอีก
กินว่าสั่น
แอนบ่เป็นบ่ไป
มันบ่เข่าแล้วแต่
แสดงว่ามันบ่เข้าเลย
มันสุดแล้วบ่
เปิดได้เบียร์บ่
หล่นเชื่อผมว่า
หล่นหล่น
เออมันหล่นหล่น
แสบคือเก่า
โอเค ทางลงจบ
น้ำจิ้มมาเรื่องนะ
บ่ได้กิน ทางลงเลย
เอาไฟลนอุ้ย
ว้าย
ขออภัย
ตำนานอีกแล้ว
เต็มหน้าผากฉัน
มาปาร์ตี้ค่ะ
เลือด
ปาร์ตี้อีหลี ปาร์ตี้ไหว้เลิศจบ
หัวแตกแล้วนึง